สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ศาลสั่งริบรถฮาร์เลย์หลังหนุ่มเน็ตไอดอลซิ่งโชว์ยืนบนเบาะปล่อยมือ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องหรือสปขตรเปิดเผยว่าจากการจับกุมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์ปล่อยมือยืนโชว์กลางถนนเยาวราชพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัยสองศาลได้สั่งริบรถของกลางแล้วพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าจากคลิปในสื่อสังคมออนไลน์เพจ เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้ วี ทรี โพสต์ชายขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮาร์เลย์เดวิสันโดยไม่ใช้มือบังคับพร้อมทั้งยืนบนตัวรถกางแขนทั้งสองข้างโบกมือไปมาขี่มาตามถนนเยาวราชมุ่งหน้าแยกเฉลิมบุรีในช่วงกลางดึกของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกห้า สร้างความอันตรายให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรไปมาอย่างมากพันตำรวจเอกพนมเชื้อทองผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัยสองและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนตามจากโซเชียลมีเดียทุกช่องทางประกอบกับภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่จนสามารถพิสูจน์ทราบตัวผู้กระทำความผิดได้คือนายกฤษดาพรขอสงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีให้การรับสารภาพว่าตนเป็นผู้ขับขี่ตามคลิปที่ปรากฏจริงต่อมาให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัยสองดำเนินคดีผู้ต้องหาในข้อหาขับขี่รถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินขับขี่รถในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถตามธรรมดาหรือไม่อาจแลเห็นทางด้านหน้าหรือด้านหลังด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้งสองด้านได้พอแก่ความปลอดภัยขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นใช้รถที่จดทะเบียนแล้วแต่ยังมิได้เสียภาษีประจำปีสำหรับรถให้ครบถ้วนถูกต้องภายในเวลากำหนดใช้รถที่ไม่ได้จัดให้มีการประกันความเสียหายตามที่กฎหมายกำหนดและได้นำตัวผู้ต้องหาฟ้องต่อศาลแขวงปทุมวันศาลมีคำพิพากษาปรับ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทรับสารภาพลดกึ่งหนึ่งและศาลสั่งริบรถจักรยานยนต์ของกลางรองผู้บังคับการตำรวจแห่งชาติกล่าวต่อว่าปัญหาการแข่งรถในทางนั้นเป็นปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เล็งเห็นถึงความสำคัญจึงอยากฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนให้ทราบถึงการขับขี่รถในลักษณะประมาทหวาดเสียวขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเองหรือผู้อื่นนั้นการมั่วสุมรวมตัวแข่งรถในทางหากท่านพบเบาะแสสามารถแจ้งมายังสปขตรได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หรือสามารถส่งคลิปหลักฐานมาทางเพจ Facebook ศูนย์โซเชียลมีเดียสปกตรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยจะมีเงินรางวัลนำจับ สามพัน บาทให้กับผู้แจ้งในกรณีที่มีการจับกุมได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ